วันนี้ผมจะมารีวิวรถกระป๋องทั้งหมดดูกันนะครับว่ามันจะมีรถอะไรบ้าง และมันจะแรงหรือเปล่า โอเคถ้าพร้อมแล้วงั้นเราไปลุยกันเลยดีกว่าไป
เฮ้ยเฮ้ยอีโวอีโว ผมชอบมากเลยนะเพราะว่ามันเท่ดีนะครับผมนี่ โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ DEFTV นะฮะ <laughs> ก็ในวันนี้นะทุกคนผมก็จะมาทำคลิปชิวๆแล้วกันทุกคน ก็คือว่าบางคันเนี่ยคือผมไม่ได้รีวิวอะไรเลย หรือว่าไม่ได้ทำคลิปอะไรเลยนะทุกคนนะก็คือว่าซื้อมาดองดองไว้เฉยแล้วเดี๋ยววันนี้ก็เป็นเรื่องงามยามดีแหละที่ผมเนี่ยจะทำการทำคลิป เห็นไหมทำไมหัวขนาดนี้วะเนี่ย อ่าโอ้นี่นี่รอแล้วรอแล้ว
Wow!
ว้าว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 นะครับผมแค่นี้แหละเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ มาเดี๋ยวมาดูกันนะครับโอ้โห ฝั่งซ้ายก็เดี๋ยวนะ คันนี้มันไม่ใช่กระป๋องนี่หว่านี่สองคันนี้ไม่ใช่กระป๋องนะครับแต่เอ้ยมันเท่ดีว่ะนี่ อาร์ สามสิบห้า ว่ะ อาร์ สามสิบห้า ว่ะ นี่มันหล่อเหลือเกินนะดูดิโอ้โหมากับล้อแต่งด้วยอ่ะเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวจัดกันได้ครับผมคันต่อมาก็เป็นสไลด์สไลด์ออนสไลด์ออนนี่คันนี้ขับได้นะครับเอ้า เอ้ยอย่าบอกนะว่าฉันใส่ไว้น่ะโอ้ my god ใส่ไว้ตั้งแต่ถ่ายคลิป เอส กันน่ะทุกคนเฮ้ยตายเถอะเดี๋ยวนะเฮ้ยมันพังยังวะ เฮ้ย เอ้า สวยแล้วแป๊บนึงทุกคนอันนี้ผมพูดความจริงนะแบบว่ามันอันนี้ไม่ได้เซตอะไรไม่ได้เอออะไรนะนะเออก็เออแหละ ผมได้ทำการใส่ฐานไว้ทุกคนปรากฏว่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันจะพังหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลอง test กัน สี่ห้า วันน่ะทุกคนเดี๋ยวลองแกะดูก่อนว่ามันคืออะไรนะผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน สี่สิบว่าแล้วสี่สิบโอ้ my god เนี่ยสี่สิบ มา <laughs> อย่าพังเลยสีลองลองลอง มาครับมาลองไปพร้อมกันสามสองหนึ่งเลี้ยว ว้ายไม่พังว่ะ
Wow!
ว้าว แต่ว่าคันนี้คือเนาเตอะเลยรู้สึกว่าไอ้ตรงข้างหน้าก็หักด้วยเห็นไหม ผมได้ทำการไล่เบาเว้ยไล่เบาปุ๊บแล้วก็ไปชนชนแหลกเลยอะคือว่าถ้าผมได้ถ่ายคลิปเมื่อไหร่นะเล่นรถแล้วก็หืมอะไรเดินนะวันนี้ทุกคนในคลิปนี้เราก็จะมาเล่นชิวๆแล้วกันนะทุกคนนะหลังจากที่เราทำการถ่ายคลิปแบบจริงจังแล้วมันไม่ค่อยมีคนดูเท่าไหร่นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเล่นถ่ายเล่นๆหัวหัวขำๆเฉยๆทุกคนแล้วก็เดี๋ยวจะไปวิ่งโชว์ด้วยอ่าสรุปว่าคันนี้ไม่ได้พังนะครับนี่รถสไลด์รถสไลด์รถสไลด์ผมไม่ได้พังนะไปดูกันต่อนะครับว่ามีคันไหนใหม่ๆบ้างนี่ก็จะมีหกล้อนะครับหกล้อคันนี้ก็อ่าทำคลิปไปแล้วกลับไปดูได้นะครับผมนะอันที่จริงผมเก็บไว้ในกล่องก็มีนะเนี่ย แล้วก็ในกล่องนี้อีกแต่ก็ไม่อยากจะแอคอะไรนะทุกคนนะก็คือ ประมาณนั้นแหละ หลักๆก็คือวันนี้ก็คือเดี๋ยวเรามาเล่นอันที่ผมแต่งไว้แล้วกันนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยอันนี้คือสามารถเล่นได้นะครับทุกคนแต่ว่าจะมีบางคันที่แบบเดิมๆอยู่นะครับนี่อ่าอย่างเช่นคันนี้เซริก้าอันนี้ก็เป็น body เซริก้าเท่ดีนะครับผมนี่ว้าวว้าวว้าว เซริก้าแดงลายไฟว่ะนี่ทุกคนผมชอบนะหลายคนอาจจะไม่ชอบแต่ผมชอบมากเลยนะเพราะมันเท่ดีนะครับผมนี่หน้ามันคล้ายๆกับแบบซีวิกอ่ะอีสวยสวย นะแต่คันนี้ก็เป็นน้องมินิทุกคนมินิปีศาจ เฮ้นี่ลงคลิปแล้วนะครับผมนี่โคตรแรงเลยนะอ่าสามารถเข้าไปดูได้นะทุกคนย้อนหลังย้อนหลังมีอะไรใหม่ๆอีกวะเฮ้ยเฮ้ยอีโวอีโวอุ้ย อุ้ยมันอีโว นี่อีโวว่ะเอาเรื่องทุกคนสวยเปล่านี่ผมว่าสวยอยู่นะคือคันนี้ผมก็ได้มาแล้วก็ยังไม่ได้ถ่ายคลิปถ่ายอะไรเลยนะครับนี่อ่ะส่วนมากจะเอามาจอดเฉยๆ นี่ฮะจอดเทียบกับเซริก้าโอ้โห แดงๆเหมือนกันนะครับผมนี่โคตรเท่เลย นี่สามคันเลยอ้าวสามคันกับ เอฟ วัน ด้วยฮะนี่ ฮะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากฮะนี่ใส่เป็นกระจกซิ่งด้วยนะครับนี่ฝาคาร์บอนอย่างหล่ออ่ะแค่นี้ก็หล่อแล้วนะถ้าใส่แบบวิ่งแบบว่าของแต่งอ่ะผมว่าจวดเอ้ยไม่ใช่จวดดิแรงเอ้ยเท่เออว่าน่าจะเท่กว่านี้เยอะเลยออกมาก็จะเป็น อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น นะทุกคนว้าว อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น เขียวว่ะใจจริงเนี่ยผมอยากได้สีน้ำเงินมากเลยทุกคนสีน้ำเงินเออสีน้ำเงินหรือสีแดงก็ได้ครับสวยเหมือนกันแต่ว่าผมได้สีเขียวมา แต่จะเป็นมือสองนะที่ผมได้มาอืมก็สวยเหมือนกันนะเก็บๆแล้วกันนะเพราะผมชอบอืม นี่โคตรหล่ออันตราย แต่คันนี้เล่นได้นะเดี๋ยวเราจะเอาไปลองด้วยนะทุกคนว่ามันแรงขนาดไหนคันนี้ก็จะเป็น Step จี ที นะครับคันต่อมาก็จะเป็นน้องวิโก้นะครับผมนี่อ่าอันนี้จะเป็น เอ็น เอ นะครับผมนี่เป็น เอ็น เอ ที่ผมทำเองเลยนะก็ความแรงก็สามารถวิ่งตาม จี ที ของผมได้แต่ยังไม่เคยเอาไปแข่งอะไรเลยนะทุกคนนี่ ยังไม่ได้เอาไปลองวัดกันหรือว่าเอาไปแข่งกับคนอื่นอ่ะยังยังยังแต่ว่าผมลองคร่าวๆก็คือเอามาลองแข่งกับ จี ที ปรากฏว่าก็ความความแรงก็สูสีกันเลยนะแต่ว่าก็ไม่ได้ว่าจะไปแซง จี ที หรือว่าจะไปแซงมอสเฟสอะไรขนาดนั้นนะทุกคนมานี่แต่ก็พอเล่นได้อ่ะผมบอกเลยได้สองคันแล้วอ่ะเดี๋ยวเอาคันนี้ไปด้วยนี่นี่สามคันแล้วทุกคนที่จะเอาไปเล่นวันนี้นะครับทุกคนนะ เดี๋ยวมาดูคันต่อไปครับทุกคนนี่นี่มัน จี ที อาร์ นี่หว่า Skyline ทุกคน Skyline อาร์ สามสิบสี่ ว้าวเป็นไงสีแดงอำรำเลยทุกคนนี่โคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยวส่วนมากคันนี้ก็ไม่ค่อยเอาไปออกไปเล่นแล้วทุกคนเพราะว่าเสียดาย มันเท่ดีนี่ใหม่ๆเลยอ่ะเก็บดีกว่านะแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราไปลองวิ่งเล่นชิวๆแล้วกันนะอ่ะคันนี้ก็เป็น จี ที เหมือนกันนะทุกคนเดี๋ยวเราไปลองกันว่าจะแรงหรือเปล่านะสำหรับคันนี้ในโซนข้างหลังก็จะเป็นน้องเต่านะนี่น้องเต่าอันนี้ก็คือครอบ body ไว้เฉยนะครับนี่เท่ดี M Strong เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ โคตรเท่อะนี่ผมว่าเอาไปใส่ เอ็น เอ น่าจะเท่มากเลยทุกคนแล้วก็เอาไปลองวิ่งเนี่ยอ่ะผมว่ามันเบาอยู่นะน่าสนใจนะครับแต่ว่าเราจะต้องปาดนะผมว่าหรือไม่ก็ต้องหาล้อที่แบบว่าเล็กๆอ่ะเดี๋ยวผมมีชุดล้ออยู่นะเนี่ยมันจะต้องใช้แบบชุดล้อแบบนี้นะ ชุดล้อลุงแว่นอะไรพวกเนี้ยตัวนี้น้อยนะทุกคนนี่ประมาณนี้ผมว่าน่าจะโอเคเลย แต่ว่ายาง จี ที ผมไม่แน่ใจว่าว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะบวมเลยหรือไม่เราก็ต้องกลึงยางเองนะครับผมว่าแบบทำบางๆเลยอ่ะเออถ้าทำบวมๆหน่อยมันก็จะติดซุ้มล้อนะไม่ได้ประมาณนี้เลยกันนะครับแล้วก็ข้างๆกันก็จะเป็น Vios นะคนนี้ Vios ปีศาจอันนี้ก็คือครอบ body ไว้เฉยนะครับผมนี่อ่ายังไม่ได้ทำนะครับอ่าเร็วๆนี้เดี๋ยวจะทำไปไว้วิ่งแข่งเล่นนะครับอ่าเห็นมันน่ารักดีนะครับทุกคนคันต่อมาก็จะเป็นโอ้แรมโบ้แรมโบ้แรมโบ้ Wow. body ตัวนี้ผมไม่รู้นะครับว่ามันแรหรือเปล่าแต่ก็เออก็เท่ดีนะครับผมนี่เป็นเหลี่ยมๆเลย ไม่รู้อีกแหละว่ามันแรหรือเปล่าก็ ช่างมันเถอะนะมันเท่ดีแล้วก็ผมก็เอาไปวิ่ง จี ที มาโอ้โหค่อนข้างจะจวดเลยนะครับแล้วก็ body ของมันเนี่ยมันไม่ค่อยโต้ลมเท่าไหร่นะผมดู โอ้ยหน้าแบนๆนะครับคือว่าไอ้ตัวนี้มันจะมีหลายหลายเกรดนะครับหลายแบบว่าคนเล่นกันอ่ะในกลุ่มเขาจะมีแบบว่าราคาถูกไปแพงนะทุกคนนะก็คือเริ่มต้นนี้คือเท่าไหร่วะประมาณแปดสิบได้ทุกคนแปดสิบร้อยนี่แหละนะอันเดิมๆของมันก็คือเป็นสีส้มๆนะครับอ่ะแต่อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันแรหรือเปล่า <laughs> ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะฮะว่าตอนนี้เขาเล่นกันที่เท่าไหร่แล้วนะครับสำหรับ body เหลี่ยมแบบนี้ห้าสิบบาทนี่จบเลยนะ โอเคทุกคนคันต่อมาว้าวคันนี้มันอะไรเอ่ย เอช เอส วี คันนี้นี่เป็นรถที่ค่อนข้างจะชอบเลยนะครับผมสำหรับผมนะค่อนข้างชอบเลยเพราะว่า body ของมันเป็นดีไซน์แบบว่าโคตรเท่อะเออยิ่งสีน้ำเงินหรือว่าสีดำนะแต่ทำไมผมไม่จัดสีน้ำเงินกับสีดำมาวะ สรุปผมได้สีเหลืองกับสีแดงมาไว้ทุกคนนะเดี๋ยวผมจะให้ดูสีแดงแล้วกันทุกคนว่ามันสวยงามขนาดไหนนะครับทุกคนโอ้โห โอ้นี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว อ่าเป็นไงทุกคนสีแดงสีแดงก็สวยเหมือนกันนะครับนี่อยู่ในถุงอยู่เลยผมยังไม่ได้แกะ <laughs> ผมสามารถทำสีได้เดี๋ยวก็ทำเป็นสีดำแดงก็ได้นะอุ้ยเท่ว่ะขนาดยังไม่ได้ทำเลยเท่แล้วอ่ะ ก็คลิปนี้ก็จะขี้ฝอยนิดนึงนะทุกคนขี้โม้นิดนึงเดี๋ยวก็เราจะไปวิ่งเล่นกันช่วงนี้ก็อาจจะเล่นรถกระป๋องบ่อยๆหน่อยนะเพราะว่าผมไม่มีงบเล่นบัตเลดนะครับ แต่บัตเลดก็มีอยู่แหละแต่มันเดิมๆไงผมกลัวว่าทุกคนจะเบื่อนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็ทุกคนก็อาจจะเบื่อผมแล้วโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปลองวิ่งรถกันดีกว่าทุกคนไปดูกันว่าจะแรงขนาดไหนด้วยจ้า โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาลองทีละคันดีกว่านะฮะว่าแต่ละคันเนี่ยมันมีความพิเศษและก็แรงขนาดไหนกันบ้างนะอ่าเริ่มจากคันไหนดีโปชีกลางนางก้อยแล้วกันเนาะโปชีกลางนางก้อย เอ้าลอง จี ที คันเหลืองดีกว่านะเมื่อกี้เราโปชีกลางนางก้อยได้คันนี้นะทุกคนมามาดูกันว่าจะแรงขนาดไหนนี่ นี่คันนี้ตอบแบบขนาดเลยนะครับเนี่ย Let's go โอ้นี่นิ่มๆเลยฮะ อันนี้ผมน่าจะใส่ทุ่น จี เอ ทุ่น เอ็น เอ มานะ อ๋อไม่เบาแล้วล่ะ
อืม
อืมไอ้คันนี้มันมันชอบติดตรงเนี้ยชอบติดตรงรางถ่านอ่ะ
ลืมมือ
เออเหมือนแบตมันจะอ่อนเนาะโอ้ทุกคน จี ที คันแรกก็รู้สึกว่าจะกินถ่านเกินไปแล้ว <laughs> วิ่งได้แค่นิดเดียวก็จะหลับแล้วอ่ะ เว้ย
นุ่มได้ต่าง
ใช่เหรออ่ะลองดู ไม่รอดว่ะอาจจะเป็นเพราะว่าขาไฟด้วยละมั้งก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราเหลืออีกสี่คันโป้ชี้กลางนางก้อยอ่า สไลด์ว่ะสไลด์ออนว่ะลืมเอารีโมทมา อยากจะเห็นมันวิ่งก็เดี๋ยวกลับไปดูได้คลิปเก่าๆแหละเออไปลงมาแล้วนะไปหาดูเดะหาดูเดะ <laughs> มาคันต่อไปโป้ชี้กลางนางก้อยโอ้รู้ได้ไงว่าอยากเล่น เอ็น เอ เดี๋ยวมาลอง เอ็น เอ กันดีกว่า
อืม
โอ้ไม่นะทำไมแกทำฉันแบบนี้ล่ะ
ถ่านแบตหมดหรือเปล่า
โอ้ให้ตายเถอะฉันจะเล่นแกไม่ได้หรอ จะเล่นไม่ได้เหรอวะ เฮ้ยมันไม่จริงว่ะไม่ผมเผลอไปจูนคันอื่นดิไม่รู้ว่าถ้าเอากลับมาจูนคันนี้มันจะใช้ได้ไหมเดี๋ยวลอง เอาเอาเอา
ฮะ
เอา เห็นไหม
ไม่เห็น
มันลิงก์กับอันนี้เหรอ เอ้า อะไรวะ เมื่อกี้มันขยับเห็นปะ
ไม่เห็นจะเห็นได้ยังไงเมื่อกี้ก็เห็นว่าล้อคันนั้นหมุน
เมื่อกี้มันขยับแหมที่กูจูนนี่ไม่ไม่ติดไม่อะไรเลย คือไอ้คันนี้มันจูนไม่ได้นะทุกคนมันเหมือนไฟมันไม่เข้าหรือสัญญาณมันมันมันจูนไม่ได้อะเดี๋ยวลองใส่ไว้เผื่อมันจะจูนสัญญาณเข้าก่อนอ่ะมัน
เอ้า
นั่นไง เนี่ยเห็นไหมมันจูนแล้วแต่มันไม่เข้าเว้ย
เอ้า
นี่ โอ้ อันนี้เป็นแผงการ์ตูนนะฮะ
โอ้ ในการ์ตูน
ใช่ ไอเซเว่น
ปาดที่เต็มเต็ม
การ์ตูนว่ะ โอ้
ก็บอกแล้วว่าเป็นที่ฐานเลย เพื่อ อืม อืม
เห็นไหมมันไม่ได้เป็นที่ฐานแรงขนาดนี้สกายไลน์เลยนะเว้ยสกายไลน์เลยนะเว้ยลองดิฉันเชื่อในตัวแน่
ฮะ อะไรนะไปอีกรอบ
เป็นพม่าป่าวะ
โอ
ลูกพ่อ โอ้จีทีครับ
ว้าย ฮักเลยน่ะ
ฉันเชื่อในตัวแกนะคิม
โอ้ย
โอ้ยไม่ตกว่ะ
อะไรนะ โคตรแรงอ่ะ อุ้ย แรงอ่ะ อุ้ย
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 ฮะ เขี้ยวหักเหรอโอ้ my god ชิบหายหมดแล้วชิบหายหมดแล้ว อุ้ยคันนี้เอาไปวนวนทุ่นน่าจะดีเนาะ
อืมดี
ไหว วู้วู้วู้ แรงว่ะ
อืมนั่นแหละ
โว้โว้เอาอืออือ
อืม อุ้ย
ว้าย ใส่เฟสตาชานไว้เว้ย เฟสตาชานเออนี่แหละนี่ใส่เฟสตาชานไว้นี่ ทำไมเฟสมันจะสู้ดีเดไม่ได้วะซื้อมาตั้งห้าร้อยบาทเลยทุกคนไม่ใช่ธรรมดานะไอ้คันเนี้ยมาทุกคนเลยเรามาดูกันเลยนะครับว่าเฟสของตาชานเนี่ยจะสู้รีเลย์ได้หรือเปล่านี่แต่ว่ารีเลย์นี่จะเป็นแผงการ์ตูนนะทุกคนนี่อ่าเดี๋ยวมาดูกันมามาวัดกันเลยหน้าต่อหน้าฟันต่อฟันใจต่อใจมาสามสองหนึ่ง let's go อุ้ยดูไม่รู้เรื่องว่ะเอาใหม่เอาใหม่ตรงนั้นแหละสามสองหนึ่ง let's go เห็นไหม เฟส จี ที ทำไมมันมันออกก่อนวะ หรือว่าเขากดก่อนหรือเปล่ามามาใหม่
อันนี้มัน ไม่อันนี้มันออกตัวช้า
อ๋อรีเลย์ช้ากว่าเนาะ